กับสบายดีสวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่ามื้อนี้สาวจ่อย Channel กะสิมาพาท่านผู้ชมมากินข้าวเที่ยงนำกันเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้สาวจ่อยกะสิเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้นั่นเองท่านผู้ชม มาเบิ่งมาชมนำกันเลยเนาะ แล้วก็จั่งไปกินข้าวเที่ยงพร้อมกันเลย โอเค ตำข้าวเบือ ใส่หมากพริก สบายดี FC ทุกๆ คู่ทุกๆ คนเนาะ ที่ติดตามช่องสาวจ่อยเป็นกำลังใจให้ สาวจ่อยก็ขอบมุกขอบใจแหละ บ่มีหยังกินท่านผู้ชม แกงหน่อไม้แหละ มีแต่เมนูอย่างเดียวเนาะ นี่ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ตำละเอียดนะ เอาน้ำยีนางใส่ท่านผู้ชม มันก็เบือติดก้นเนาะ เราก็สิมาเทเลย ใส่น้ำยีนางลงไป โอ้ น่ากินบ่ท่านผู้ชม ใส่เนาะ ใส่หมากบวบเนาะ อันที่ยอดหมากอึ อันนี้ก็ดอกหมากบวบ ใส่ลงไปเลย เต็มหม้อน้อยสาวจ่อยพอดี เฮากะสิไปค้างท่านผู้ชม ก็ค้างแล้วเนาะท่านผู้ชม เฮาจะกะสิปล่อยไว้ให้มันเดือด เดือดสักพักกะสิมาปรุง โอเค ตอนนี้เฮาปิดไว้ก่อน โอ้ย ฮ้อนหลายท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้สาวจ่อยก็บ่ได้ไปไส อยู่เฮือนคือเก่า ตอนนี้มันเดือดแฮงเลยท่านผู้ชม เฮากะสิเอาปลาร้าลง เกลือเนาะ ใส่หน่อยหนึ่งให้มันเค็ม น้ำตาล ชูรส ใส่ชูรสกินสองคนนะท่านผู้ชม กับบ่าวพรสตูดิโอ หม้อก็น้อยๆ หนึ่ง ซิมบัดนี้ <coughs> จางท่านผู้ชม เอาเกลือใส่อีก สมัครสะแมงล่ะ สาวจ่อยก็ใส่ผักขะแยงเนาะ ตักหน่อไม้กันเลย ไปกินข้าวเที่ยงกันนำกันเนาะท่านผู้ชม ฮ้อน อากาศฮ้อน
โอเคท่านผู้ชม สาวจ่อยกะจบ เพราะว่าสาวจ่อยกะสิบ่ได้กินแกงหน่อไม้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ สาวจ่อยกะสิขอโตเพียงส่ำนี้เนาะ เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ่อย Channel เนาะ ตอนนี้สาวจ่อย Channel ก็สิขอโตไปก่อน สบายดี